คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อนปุ่มเพิ่มเพื่อน แล้วก็ซ่อนปุ่มติดตาม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการซ่อนปุ่มเพิ่มเพื่อนตรงนี้ แล้วก็ซ่อนปุ่มติดตามตัวนี้นะคะ ให้เหลือเฉพาะปุ่มส่งข้อความในส่วนตรงนี้ เราสามารถซ่อนปุ่มทั้งสองนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป Facebook ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักก็ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบน ถ้าเป็นระบบ iPhone จะอยู่ด้านล่างก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนนี้ให้เลื่อนลงมา มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกที่การตั้งค่า ให้เลื่อนลงมานะคะ วิธีการซ่อนปุ่มเพิ่มเพื่อนก็คือให้เรามาที่วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณตรงนี้ค่ะ มาเลือกที่ใครบ้างที่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนถึงคุณได้ ให้เรามาเลือกที่เพื่อนของเพื่อนนะคะ ตรงนี้ ในส่วนนี้เราซ่อนปุ่มเพิ่มเพื่อนได้แล้ว ให้เราย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไป เราจะมาอยู่ที่หน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้เหมือนเดิม ต่อมาเราจะมาซ่อนปุ่มติดตามกันนะคะ ก็ให้เลื่อนลงมา มาเลือกที่ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นในส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ ใครบ้างที่สามารถติดตามฉันได้ ตรงนี้ปุ้ยตั้งเป็นสาธารณะก็ให้เรามาตั้งเป็นเพื่อนนะคะ ตรงนี้ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะซ่อนปุ่มติดตามได้แล้ว ให้เราย้อนไปที่หน้าหลักเลยนะคะ ย้อนออกไป ไปที่หน้าหลักเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่โปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็มาเลือกที่จุดสามจุดตรงนี้ ให้เราเข้ามาที่ดูในมุมมองของ เราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าปุ่มเพิ่มเพื่อนแล้วก็ปุ่มติดตามหายไปแล้ว จะเหลือเฉพาะปุ่มส่งข้อความแบบนี้ เท่านี้เราก็สามารถที่จะซ่อนปุ่มเพิ่มเพื่อนแล้วก็ปุ่มติดตามได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ